สวัสดีครับ เป็นขนมลูกตาลที่ขายดีที่สุดในจังหวัดชุมพรแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะมาซื้อตลอดนะครับไม่ค่อยขาดสายนะครับ ขายดีที่สุดในจังหวัดชุมพรแล้วครับ อยู่ห่างจากโอเชียนประมาณสิบสามกิโลนะครับ อยู่ปากน้ำชุมพรครับไม่ได้อยู่โอเชียนครับอยู่ปากน้ำชุมพรครับ เอา เปิดก่อนนะครับเปิดให้ดูความ นี่ครับสวยงามนะครับน่ากินมากครับ แม่ค้าครับ จะมาขายทุกเช้านะครับจะขายทุกเช้าปกติแล้ว เราจะขายที่ หลาดแค่เลนะครับ หน้าเทศบาลตำบลปากน้ำชุมพรนะครับแต่ว่าตอนนี้ยุคโควิดนะครับช่วงโควิดนะครับหลาดแค่เลก็ได้ปิด ปิดตัวสักระยะนะครับสักชั่วคราวนะครับก็ได้มาขายที่ หน้าบ้านแทนนะครับ ใช้เนื้อตาลแท้จากเพชรบุรีนะครับ สั่งเนื้อตาลมานะครับแล้วก็ ส่วนผสมที่ไม่อาจบอกได้ด้วยจรรยาบรรณของแม่ค้านะครับ ท่านใดที่ ชอบ แวะลองมาชิมดูนะครับ ลองมาชิมดูได้เป็นขนมตาลที่อร่อยที่สุดแล้วของจังหวัดชุมพรนะครับ รบกวนนะครับ ท่านที่เข้ามาชมแล้ว กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปทำคลิปต่อๆไปนะครับ แม่ค้ามีอะไรจะพูดเชิญครับ
ซื้อกันเยอะๆค่ะ
อะไรนะรถผ่านไปพอดี
มาซื้อกันเยอะๆค่ะ แม่ค้าอยากขาย
แม่ <laughs> สวัสดีครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ